สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆเข้าสวนมาดูมะละกอที่เราตัดไว้นะคะ ว่าจะรอดไหม
สุดท้ายก็ไม่รอดนะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ตายค่ะ
สรุปว่าไม่รอดค่ะเพื่อนๆ ตายทั้งสามต้นเลยค่ะ
ตายค่ะเพื่อน
<sighs> เศร้า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว
ๆตายค่ะ
ปีนี้จะปลูกเร็วกว่าปีที่แล้ว ปลูกสักเดือนปลายเดือนกุมภาค่ะ มาเปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ จากเศร้าเป็นสุขค่ะ มาดูผักของเรานะ ผักที่เราเก็บไว้ไปดองอะค่ะ ตอนนี้เขาจะเข้าหัวแล้วนะคะ ข้างในอะ แล้ววันนี้เราจะมาเก็บผักกาดดอกนะคะ หรือว่าผักกวางตุ้งเนาะ ทางเหนือเรียกว่าผักกาดค่ะ เราจะเอาไปจอค่ะ จอใส่กระดูกหมู ใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็ถั่วเน่าแผ่นหอมๆค่ะเพื่อนๆ เราไปเก็บผักกันเลยค่ะ
ใหญ่ ไปลวกกินกับน้ำพริก นี่ค่ะเพื่อนๆ ครั้งที่แล้วที่เราตัดไปอ่ะ เนี่ยมันจะเข้าหัวแล้วค่ะ ใหญ่มากเลย โตไวมากเลยค่ะ
คุณพ่อบ้านก็กำลังรดน้ำต้นกระถินกับชะอมอยู่ค่ะเพื่อนๆ ต้นกระถินกับชะอมของเราก็ใบแห้งเหี่ยวกรอบหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
อมกับกระถิน
เป็นผักที่หากินยากค่ะ ที่ญี่ปุ่นค่ะ
น่าจะรอดอยู่นะ
ขอให้รอดเถอะสาธุ
ฮะ อืม
อากาศหนาวค่ะ ลมแรงมากๆค่ะเพื่อนๆวันนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับไอซ์ jaruwan พากินค่ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ